เลือกความมั่งคั่ง เลือกกองทุนรวมจาก Asset Plus
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับรายการ Weekly Invest จากบลจ. Asset Plus ค่ะ สัปดาห์นี้วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับภาพรวมของตลาดในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นวีคที่ค่อนข้างสดใสนะคะสำหรับตลาดหุ้นนะคะ ก็ rebound ทั้งในฝั่งของ ดี เอ็ม แล้วก็ อี เอ็ม นะคะ หลังจากที่เดือนมกราเนี่ยตลาดหุ้นทั่วโลกก็ถูก sell off ไปนะคะสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย week นี้ก็เรียกว่าเป็น week ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีที่สุดของปีนี้มาเลยนะคะ โดยเฉพาะดัชนี NASDAQ เองนะคะ ซึ่งมีน้ำหนักในกลุ่มของเทคโนโลยีเนี่ยค่อนข้างมากนะคะ ก็ปรับตัวขึ้นไปได้ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากผลประกอบการ กลุ่มเทคโนโลยีที่ออกมาค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีถ้อยแถลงของประธาน Fed สาขาต่างๆนะคะ ซึ่งก็ยังไม่ได้มีท่าทีที่จะสนับสนุนการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็ให้ความเห็นนะคะว่าก็ต้องพิจารณาในเรื่องของข้อมูลเศรษฐกิจต่อไปนะคะ สำหรับในช่วงท้ายสัปดาห์นะคะ ตลาดก็มีแรงกดดันนะคะ จากตัวเลขการจ้างงานสหรัฐที่รายงานออกมาวันศุกร์เนี่ยออกมาดีกว่าคาดนะคะ ก็ทำให้ตลาดเนี่ยก็ปรับเพิ่มโอกาสที่ Fed เนี่ยจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาก็มีมากขึ้นนะคะ ส่วนตลาดที่ outperform ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็คือตลาดหุ้นฮ่องกงนะคะ โดยหางเส็งเนี่ยเปิดมาวันเดียวนะคะ อาทิตย์ที่แล้ววันศุกร์ก็บวกค่อนข้างแรงนะคะ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็เป็นการฟื้นตัวตามตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ส่วนตลาดที่สัปดาห์นี้นะคะ อาจจะ perform ได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ก็คือฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปนะคะ ก็ถูกกดดันจากการที่ อี ซี บี นะคะ ก็ มีท่าทีที่ hawkish มากขึ้นนะคะ ส่วน บี โอ อี หรือว่าธนาคารกลางอังกฤษเองเนี่ยก็มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยติดต่อกันถึงสองครั้งนะคะ ส่วนตลาดหุ้นจีนแล้วก็เวียดนามนะคะ ก็เป็นตลาดที่ปิดทำการตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ ซึ่งจะกลับมาเปิดทำการอีกครั้งนะคะ ในวันจันทร์นี้นะคะ ส่วนตลาดหุ้นอาเซียนอื่นๆนะคะ จริงๆก็ปิดไปหลายตลาดนะคะ ก็อาจจะเงียบๆนะคะ บางตลาดก็เปิดมาปลายสัปดาห์นะคะ ก็ได้ sentiment บวกจากตลาดโลกนะคะ ส่วนตลาดบ้านเรานะคะ เซ็ต Index ก็บวกไป สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้ามาดูฝั่งของ bond yield บ้างนะคะ ก็เร่งตัวขึ้นทั่วโลกเลยนะคะ โดย bond yield สิบ ปีของสหรัฐก็เร่งตัวขึ้นมาเหนือ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนตัว สอง ปีนะคะ ก็ขึ้นมาเหนือ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากที่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรวันศุกร์เนี่ยออกมาดีกว่าคาดนะคะ รวมถึงการที่ อี ซี บี เนี่ยก็เปิดรูมในการขึ้นดอกเบี้ยด้วยนะคะ ก็ทำให้ bond yield ทั่วโลกก็เร่งตัวนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ถ้ามาดูในส่วนของ sector บ้างนะคะ หุ้นกลุ่มพลังงานก็ยังเป็นกลุ่มที่บวกได้มากที่สุดต่อเนื่องมาหลายสัปดาห์นะคะ ตามราคาน้ำมันที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ โดย week ที่ผ่านมาเนี่ย ดับเบิลยู ที ไอ ก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดในรอบ เจ็ด ปีเลยนะคะ จากการที่ โอเปก เนี่ยเพิ่มกำลังการผลิตอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ขณะที่ความเสี่ยงของรัสเซียแล้วก็ยูเครนเนี่ยยังอยู่นะคะ ฝั่ง Bitcoin นะคะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นตามกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็ภาพบรรยากาศต่างๆที่ผ่อนคลายขึ้นของตลาดใน week นี้นะคะ ก็ขึ้นมาเหนือ สี่หมื่น ดอลลาร์แล้วนะคะ ก็ทำให้กอง เอ เอส พี DigiBlock นะคะ ที่เราเพิ่งจะ ไอ พี โอ ไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะ เอ็น เอ วี ก็ถือว่าขึ้นมาสวยงามเลยทีเดียวนะคะ สำหรับประเด็นสำคัญในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ แน่นอนว่าก็เป็นเรื่องของผลประกอบการในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนั่นเองนะคะ ที่ออกมาดีกว่าคาดในหลายตัวนะคะ ก็ทำให้หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยก็มีการ rebound ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นว่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยก็ถูก sell off จากความกังวลการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ Fed นะคะ โดยถ้าเราไปดูดัชนี NASDAQ หนึ่งร้อย เนี่ยก็ปรับตัวลดลงกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ในเดือนมกราคม ซึ่งเป็นการปรับตัวลงแรงที่สุดนับตั้งแต่มีนา สองพันยี่สิบ เลยนะคะ อย่างไรก็ตามหลังจากที่เริ่มมีการทยอยประกาศงบไตรมาสสี่ของกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็รายงานออกมาค่อนข้างดีกว่าคาดนะคะ ยกเว้น Meta แล้วก็ Netflix นะคะ อย่างที่เราพอจะทราบกันตามข่าวนะคะ ประกอบกับถ้าเราไปดู valuation นะคะ ก็อยู่ในระดับที่ เรียกว่าน่าสนใจมากขึ้นนะคะ โดย NASDAQ หนึ่งร้อย นะคะ forward พี อี เนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบ นะคะ ก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการเข้าไปช้อนซื้อหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สะท้อนมุมมองของนักลงทุนนะคะ เกี่ยวกับการที่เขาเนี่ยเริ่มพิจารณาถึง fundamental ของกลุ่มเทคโนโลยีที่ยังแข็งแกร่งนะคะ แม้จะมีความกังวลเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ Fed ก็ตามนะคะ สำหรับมุมมองในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ ก็ปัจจุบันเราก็มองว่าด้วยภาวะที่ Fed เนี่ยกำลังจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็อาจจะทำให้หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยก็อาจจะเผชิญกับความผันผวนแล้วก็ถูกกดดันได้อยู่นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าเรามาพิจารณาด้วยปัจจัยแวดล้อมแล้วก็ปัจจัยพื้นฐานต่างๆเนี่ยก็พบว่า หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยก็กลับมามีความน่าสนใจมากขึ้นนะคะ ประเด็นแรกถ้าเรามาดู ราคาหุ้น ของกลุ่มเทคโนโลยีหลายๆตัวเนี่ยปัจจุบันก็ทำจุดต่ำสุดใหม่ในช่วงของ ห้าสิบสอง สัปดาห์นะคะ แล้วก็บางตัวเนี่ยหลายตัวเลย เจ็ดสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เข้าสู่โซนที่เรียกว่าเป็น bear market แล้วนะคะ ประเด็นที่สองนะคะ ถ้าเรามาดู forward พี อี ของหุ้นในกลุ่ม Big Tech นะคะ ปัจจุบันก็เข้ามาเทรดใกล้เคียงกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มากขึ้นนะคะ จากที่ในเดือนกันยาปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเคย Big Tech เนี่ยเคยขึ้นไปเทรด พี อี สูงถึง สี่สิบสอง เท่านะคะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เทรด พี อี แค่ ยี่สิบเจ็ด เท่านะคะ ปัจจุบันเนี่ย gap ตรงนี้เนี่ยเข้ามาใกล้กันมากขึ้นนะคะ Big Tech เนี่ยเทรด forward พี อี ที่ประมาณ สามสิบ เท่านะคะ แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยเทรด forward พี อี ที่ ยี่สิบ เท่านะคะ ก็ถือว่าทำให้กลุ่ม Big Tech เนี่ยก็ดูมีความน่าสนใจมากขึ้นในแง่ของ valuation นะคะ ประเด็นถัดมานะคะ ประเด็นที่ สาม ก็คือผู้จัดการกองทุนทั่วโลกเนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็มีการลดน้ำหนักในกลุ่มเทคโนโลยีไปค่อนข้างมากแล้วนะคะ โดยถ้าไปดูตัว Global Fund Manager Survey ของ Bank of America ในเดือนมกราคมนะคะ ก็ให้น้ำหนักกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยต่ำที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันแปด เลยนะคะ ปัจจัยสุดท้ายนะคะก็คือในแง่ของกำไรนะคะ แม้ว่ากลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยกำไรเขาจะโตได้น้อยลงนะคะ แต่ว่าก็ยังโตได้ถึง double digit เลยทีเดียวนะคะ โดย Bloomberg เนี่ยก็คาดว่ากำไรของกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ ปีนี้เนี่ยจะโตได้ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถือว่าเป็นอัตราการเติบโตที่ยังสูงอยู่นะคะ มาต่อกันที่ประเด็นในฝั่งของยุโรปบ้างนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีทั้งการประชุมของ บี โอ อี นะคะ แล้วก็ อี ซี บี นะคะ ซึ่ง บี โอ อี ก็มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ยี่สิบห้า basis point นะคะ ต่อเนื่องจากเดือนธันวาคมนะคะ ขณะที่ อี ซี บี เนี่ยยังคงอัตราดอกเบี้ยนะคะ แม้ว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะเร่งตัวขึ้นมาสูงถึง ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ อี ซี บี ก็มีท่าทีที่ดูเหมือนค่อนข้างระมัดระวังต่อการตัดสินใจนะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ดู hawkish มากขึ้นนะคะ จากมุมมองที่เขามองเงินเฟ้อนะคะ ว่ามีแนวโน้มที่จะขยายตัวอยู่ในระดับที่สูง แล้วก็ยาวนานกว่าที่เขาเคยประเมินไว้นะคะ แต่นะคะ อี ซี บี ก็ยังย้ำว่าจะต้องมีการยุติ คิว อี ก่อนนะคะ ที่จะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ซึ่ง อี ซี บี ที่มีมุมมองโดยรวมเหมือนจะ hawkish ขึ้นนะคะ ก็ทำให้ตลาดเนี่ยก็มองว่าปีนี้เนี่ย อี ซี บี ก็อาจจะมีโอกาสที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้นะคะ แต่ว่า Bloomberg นะคะ ก็มองว่า อี ซี บี เนี่ยน่าจะยังไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้นะคะ โดยอาจจะเริ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยจริงๆ ก็คือเดือนกันยายนปีหน้านะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สิ่งที่เราต้องติดตามนะคะ ก็คือการประชุม อี ซี บี ในเดือนมีนาคมนะคะ ซึ่งจะเป็นรอบที่โครงการ พี อี พี พี เนี่ยจะหมดอายุลงนะคะ แล้วก็จะเป็นรอบที่ อี ซี บี เนี่ยจะมีการเปิดเผยคาดการณ์ตัวเลขเศรษฐกิจด้วยนะคะ ซึ่งถ้า อี ซี บี เนี่ยมีการปรับคาดการณ์เงินเฟ้อขึ้นเนี่ยก็อาจจะสะท้อนว่า อี ซี บี เนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าเดิมก็เป็นไปได้นะคะ สำหรับในแง่ของมุมมองการลงทุนนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยก็มีการปรับตัวลดลงตามตลาดหุ้นทั่วโลกเช่นเดียวกันนะคะ โดยเฉพาะกลุ่ม Growth Stock นะคะ โดยในเดือนมกราคมนะคะ ตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยก็ปรับตัวลดลงมากที่สุดนับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ นะคะ ในขณะที่ หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ ยุโรปเนี่ยก็ปรับตัวลดลงจนเข้าสู่ bear market นะคะจาก high ในเดือนพฤศจิกายนนะคะแล้วก็ในเดือนมกราเนี่ยก็เป็นการปรับตัวลดลงกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามากที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันแปด เลยนะคะแล้วก็ถ้าเราไปเทียบดูหุ้น value กับ growth นะคะก็จะเห็นว่าหุ้นกลุ่ม value เนี่ย outperform หุ้น growth กว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ โดยเราก็มองว่าการปรับตัวลดลงของหุ้นในกลุ่ม growth ยุโรปนะคะก็เป็นโอกาสในการเข้าซื้อสะสมนะคะโดยยังมีปัจจัยสนับสนุนนะคะจากการที่ อี ซี บี เนี่ยมีการผ่อนคลายไปจนถึงปีหน้านะคะแล้วก็กำไรของบริษัทจดทะเบียนในกลุ่มของเทคโนโลยีนะคะในไตรมาสสี่เนี่ยก็คาดว่าจะขยายตัวได้สูงถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ถ้ามาดูกำไรนะคะในกลุ่มของ growth เนี่ยทั้งปีปีนี้เนี่ยก็ยังโตได้มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับนักลงทุนนะคะที่สนใจการลงทุนในตลาดหุ้นยุโรปนะคะก็สามารถลงทุนได้ผ่าน เอ เอส พี อี ยู จี นะคะ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะคะที่ตลาดเนี่ยค่อนข้างให้น้ำหนักนะคะก็คือตัว Non-Farm Payroll หรือว่าการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะเดือนมกราเนี่ยก็ออกมาดีกว่าคาดมากนะคะก็เป็นสัญญาณว่าตลาดแรงงานสหรัฐเนี่ยก็ถือว่าแข็งแกร่งนะคะก็ทำให้ตลาดเนี่ยประเมินนะคะว่า Fed เนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่จะ hawkish ได้มากขึ้นนะคะ ส่วนฝั่งของยุโรปนะคะก็มีตัวเลขเงินเฟ้อนะคะที่ยังเร่งตัวต่อเนื่องนะคะล่าสุดก็ขึ้นมาอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ทำให้ตลาดเนี่ยประเมินว่า อี ซี บี อาจจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้นะคะในปีนี้นะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆนะคะอย่าง พี เอ็ม ไอ ทั้งสหรัฐแล้วก็ยุโรปเนี่ยก็ออกมาในโทนที่ซอฟต์ลงนะคะก็เป็นสัญญาณที่อาจจะบอกได้นะคะว่าปัจจุบันเนี่ยตลาดมอง hawkish ไปหรือเปล่านะคะเพราะว่าเศรษฐกิจก็ดูเหมือนจะชะลอตัวลงนะคะก็อาจจะเป็นอะไรที่ทำให้ธนาคารกลางต่างๆไม่น่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้แรงนะคะส่วนฝั่งของไทยนะคะก็มีตัวเลขเงินเฟ้อนะคะก็เร่งตัวในลักษณะเดียวกันนะขณะที่ส่งออกนะคะของบ้านเราก็ยังทำได้ดีต่อเนื่องนะคะก็ขยายตัวได้สูงถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับปัจจัยสำคัญที่เราต้องติดตามในสัปดาห์หน้านะคะแน่นอนว่าเราก็ยังอยู่ในช่วงของการทยอยประกาศงบไตรมาสสี่นะคะซึ่งสัปดาห์หน้านะคะก็จะมีไฟเซอร์นะคะโคคาโคล่าเป๊ปซี่นะคะแล้วก็วอลต์ดิสนีย์นะคะแล้วก็วันที่เก้ากุมภาพันธ์นะคะก็จะมีการประชุมกนง.นะคะรวมถึงรายงานการประชุม Fed ด้วยนะคะในวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะคะ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะคะก็สัปดาห์นี้หลักๆเนี่ยน่าจะให้น้ำหนักนะคะไปที่เงินเฟ้อของสหรัฐนะคะซึ่งก็จะรายงานในวันพฤหัสนะคะตลาดก็คาดว่าจะพุ่งขึ้นไปที่ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับกองทุนที่เราแนะนำช่วงนี้นะคะ ปัจจุบันเราก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มที่เรามองว่าช่วงนี้เนี่ยราคาก็มีการปรับตัวลงมามากนะคะ ก็เป็นโอกาสในการทยอยสะสมนะคะ ก็ได้แก่ เอ เอส พี เวียดนะคะ ก็เป็นตลาดหุ้นเวียดนามนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีการปรับตัวลงมาค่อนข้างมากนะคะ ก่อนตรุษจีนนะคะ แล้วก็เริ่มกลับมายืนได้แล้วด้วยนะคะ หลังจากตรุษจีนนะคะ ก็คิดว่าโมเมนตัมของตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยก็น่าจะดีต่อเนื่องนะคะ จากเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวแข็งแกร่งนะคะ ในขณะที่ผลกระทบของ Fed เนี่ยก็น่าจะจำกัดนะคะ ฝั่งของตลาดหุ้นอินเดียบ้างนะคะ ก็คาดว่าช่วงนี้เนี่ย sentiment บวกจากการประกาศงบ แล้วก็ในเรื่องของวงเงินการกระตุ้นเศรษฐกิจในในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็น่าจะเป็นปัจจัยที่ช่วยหนุนตลาดหุ้นอินเดียได้นะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้เองก็จะมีการประชุมของธนาคารกลางอินเดียนะคะ ซึ่งก็คาดว่า อาร์ บี ไอ เนี่ยก็น่าจะยังไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยในรอบนี้นะคะ เนื่องจากว่าอินเดียเนี่ยก็กำลังมีเรื่องของการแพร่ระบาดอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็เป็นความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามถ้าเรามาดูในแง่ของตลาดหุ้นเนี่ยก็ไม่ได้ให้น้ำหนักกับการแพร่ระบาดเท่าไหร่นะคะ ส่วนในแง่ของการเติบโตของเศรษฐกิจเองนะคะ อินเดียก็เรียกว่าเป็นประเทศที่มีการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยสูงที่สุดในโลกเลยนะคะ ก็เติบโตถึง แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถัดมาเป็นกอง เอ เอส พี ที สิบสอง นะคะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบหุ้นไทยนะคะ เราก็แนะนำ เอ เอส พี ที สิบสอง นะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยทาง Asset Plus เรานะคะ ก็มองว่าน่าจะเป็นปีที่ดีของหุ้นไทยนะคะ จากภาพของเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวนะคะ ก็นำโดยการบริโภคแล้วก็การท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งกองทุน เอ เอส พี ที สิบสอง ก็เป็นกองทุนหุ้นไทยที่ Active นะคะ ก็จะลงทุนในหุ้นไทยทั้งหมด สิบสอง ตัวนะคะ ที่ Fund Manager เนี่ยมีการคัดสรรมาแล้วก็มีการปรับพอร์ตการลงทุนอย่างสม่ำเสมอนะคะ และอีกสามกองทุนด้วยกันนะคะสำหรับนักลงทุนท่านใดที่อยากจะลุ้นขา rebound นะคะ เราก็มีอีกสามกองทุนที่จะแนะนำด้วยกันนะคะ กองแรกนะคะสำหรับนักลงทุนที่อาจจะไม่ชอบความผันผวนมากนะคะ ก็สามารถลงทุนได้ผ่าน เอ เอส พี Top Brand ค่ะ ก็จะลงทุนในหุ้น Global Top Brand นะคะ ซึ่งกองทุนเนี่ยก็จะมีการกระจายการลงทุนในหลากหลายกลุ่มนะคะ ทั้งในกลุ่มของการบริโภคนะคะ ในกลุ่ม Luxury รวมถึงกลุ่มที่เป็น Big Tech นะคะ ซึ่งงบที่รายงานออกมาก็ค่อนข้างดีนะคะ ในหลายๆตัวนะคะ ถัดมานะคะเป็น เอ เอส พี Power นะคะสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะลงทุนในหุ้นกลุ่มพลังงานสะอาดนะคะ ก็เป็นกลุ่มที่ต้องบอกว่ามีการเติบโตสูงนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ถูก sell off ลงมาค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ ก็มองว่าเป็นจังหวะที่ค่อนข้างดีนะคะ ที่จะเข้าเข้าซื้อสะสมในช่วงนี้นะคะ แล้วก็รับขา rebound นะคะ โดยเฉพาะถ้าหากว่า มีการผ่านร่างกฎหมาย Build Back Better ออกมานะคะ ก็น่าจะทำให้กลุ่มนี้เนี่ยตอบรับในเชิงบวกนะคะ สุดท้ายนะคะก็เป็น เอ เอส พี DigiBlock นะคะ ก็จะลงทุนในเทคโนโลยี Blockchain แล้วก็ Digital Asset นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยถูก Sell Off ไปพอสมควรนะคะ กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ในช่วงวีคที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าเริ่มที่จะยืนยืนได้แล้วนะคะ แล้วก็กองทุนเราเองเนี่ยก็ทำผลตอบแทนได้ดีตามไปด้วยนะคะ ตามราคาของ Digital Asset ที่มีการฟื้นตัวนะคะ ก็สามารถที่จะทยอยสะสมนะคะ เพื่อที่จะลุ้นขา rebound ถัดจากนี้นะคะ รวมถึงโอกาสการเติบโตไปกับเทรนด์ระยะยาวตรงนี้ด้วยนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Weekly Invest ประจำสัปดาห์นี้นะคะ แล้วพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ติดตามข่าวสาร update เทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit แอปพลิเคชัน เอ เอส พี Fund ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร ศูนย์สอง หกเจ็ดสอง หนึ่ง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 